พระ พบกันนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ เวลา เก้านาฬิกา ดูแลอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่ง กด subscribe กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ครับ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ ยี่สิบสี่ พรุ่งนี้ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะครับ เสาร์อาทิตย์ พอวันจันทร์ก็จะเป็นวันจ่าย นะ วันจ่าย วันที่ ยี่สิบแปด ก็เป็นจะเป็นวันไหว้ วันที่ ยี่สิบเก้า ก็เป็นวันชีวิตตรุษจีนก็เป็นวันเที่ยว นะ ก็ไม่รู้ตรุษจีนนี้จะหยุดยาวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้การไหว้เนี่ย การไหว้ตรุษจีนก็ดีอะไรก็ดีในศาสตร์จีนอะไรก็ดี มันเป็นวัฒนธรรมเป็นประเพณีอ่ะ มันเป็นธรรมเนียมอ่ะ สืบเนื่องกันมาตลอดนะครับ ตั้งแต่บรรพบุรุษของจีนนะครับนะ เป็นพันปีนะ แล้วพอดีคนจีนพ้นทะเลอ่ะ หมายถึงว่า ลูกหลานจีนอ่ะที่ออกมาเสี่ยงโชคนะ มาเรียกว่ามาสร้างตัวในต่างประเทศเนี่ยนะฮะ ก็นำวัฒนธรรมติดตัวมาด้วย ทีแรกเขาก็ตั้งใจว่ามาหากินแล้วก็ส่งเงินไปบ้าน เสร็จแล้วเขาก็จะกลับไป ทีนี้พอมาได้ลูกเมียก็ ในคนไทยก็เลยไม่กลับสิครับนะ ไปได้ทั่วโลกครับ ก็เลยไม่ได้กลับกัน มันก็เลยขยายเผ่าพันธุ์ไปทั่วโลก ฉะนั้นมันจึงเป็น เป็นประเพณีในวัฒนธรรมของจีนนะครับ ที่ไปทั่วโลกเลยนะครับ ฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญนะ ถ้าคนเราได้ศึกษาเรื่องดินฟ้าอากาศเรื่องธรรมชาติแล้วก็ชัดเจนเลยครับนะ มันเป็นสสารพลังงานที่จับต้องไม่ได้ครับ แต่มีพอเราไหว้ครับ มันมีการรวมตัวกันครับ มันเกิดพลังงาน ครับ ฉะนั้นของจีนนี่นะ ที่ผมนับดูนะ ที่ไหว้สำคัญสำคัญนะครับนะ มีสิบเอ็ดครั้งด้วยกัน แล้วการไหว้ก็จะต่างกันนะครับนะ ก็มีผลไม้บางทีก็มีซาแซงโงแซงนะครับนะ แล้วแต่มีของคาวของหวานนะครับ คือมันมีไหว้ใหญ่ไหว้เล็กไหว้กลางนะ ไหว้เทพนะ ที่สำคัญสำคัญก็น่าจะเป็นไหว้วันตรุษจีนนะ เขาเรียกว่างวง งวงตังโจยนะครับ เอ่อ วันที่หนึ่งเดือนหนึ่งครับ วันชิวอิดเดือน เดือนอ้ายนะครับ ของจีนนะครับนะ ของจีน ปฏิทินจีนนะครับนะฮะ คือวันเนี้ย วันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านี่แหละครับนะ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปดนี่มันเป็นวันส่งท้ายนะ เป็นวันส่งท้ายหมายถึงว่าไหว้ไหว้หรือไหว้ไหว้สิ้นไหว้วันสิ้นปีอ่ะ นะแต่จะไหว้ก่อนครับนะ แต่วันสำคัญก็คือวันชิวอินครับนะวันชิวอินเนี่ยวันเปลี่ยนปี ต้องแต่งตัวสวยนะครับนะ บ้านกว้างบ้านเบิ้ลไม่กวาดนะครับนะห้ามกวาด แล้วก็จะไม่พูดจาหยาบคายจะไม่ด่าใคร จะยิ้มอย่างเดียวครับนะอวยพรกันนะครับสิ่งเจียอยู่อีสิ่งนี้ห่วงใช้ แล้วเราก็จะบอกว่าต่างตั้งหมายว่าเหมือนกันเหมือนกันนะครับ ให้ท่านมี ความสุขมีความร่ำรวยตามที่ท่านให้ให้พรมานะครับนะแล้วก็จะมีไต่กิ่ง ไต่กิ่งนี่ก็ ลูกส้มอ่ะส้มเหลืองๆอ่ะนะ เหมือนทองอ่ะไต่กิ่งอันเนี้ย เขาจะไปให้ประมาณ ไปอวยพรก็มีสี่ลูก ธรรมเนียมก็ต้องว่าเราก็ต่างตั้งก็เหมือนกันครับเอาสองลูกกลับคืนเข้าไป เราก็ต้อง ดีด้วยกันดีด้วยกันนะครับกลับไปสองลูก แต่เดี๋ยวนี้ผมดูแล้วนะไปให้เท่าไหร่หายหมดครับ <laughs> เขาไม่ได้จ่ายเขาไม่ได้แจกคืนมานะครับนะจะกะรวยคนเดียวนะ นะครับก็เลยหายไปคนก็เลยไม่เคยทำกันนะ นี่แหละ ก็วันตรุษจีนแล้วครับนะวันสำคัญนะครับนะ แล้วอีกวันหนึ่งที่สองนี่ก็ งวงเซียวโจ่ยนะฮะ วันที่สิบห้าเดือนอ้ายนี่นะครับนะกลางเดือนกลางเดือนเนี่ยกลางเดือนกลางเดือนอ้ายจีนนะครับนะฮะ งวงเซียวโจ่ยนะฮะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่สามนี่ ไหว้วันที่สี่เดือนสามวันเชงเม้งครับไหว้บรรพบุรุษนะเนี่ยเนี่ย นี่ประเพณีเขามีมาตลอดนะครับนะ แล้วก็มาต่อไปแล้วครับนะ เอ่อโงหวยโจย โงหวยโจยก็หมายถึงว่า ไหว้ไหว้ศาสตร์จีนนะครับนะไหว้ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ โงหวยโงหวยเดือนห้านะฮะไหว้ขนมจ้างนะครับนะ วันที่ห้าเดือนห้านะครับนะ แล้วก็วัน ครั้งที่ห้านี่ก็ไหว้ศาสตร์จีน เอ่อตรงหวยโจยนะครับวันที่สิบห้าเดือนเจ็ด แล้วก็นี่ครับ ตรงชิวโจยตรงชิวจกนะ เอ่อก็วันที่สิบห้าเดือนแปดไหว้พระจันทร์นั่นแหละ แล้วก็ไหว้ตังโจตังโจตังตังโจตังจกนะฮะ เดือนสิบเอ็ดครับนะอันนี้ไม่ได้กำหนดวันนะครับหมายความว่าหน้าหนาวแล้วครับไอ้ตังโจตังจกเนี่ยมัน มันหน้าหนาวนะฮะหน้าหนาว แล้วก็มีกล้วยนี้นะกล้วยนี้จก วันสิ้นปีเดือนสิบสองนะครับนะนะ เนี่ย แล้วก็ไหว้เทพยดาฟ้าดินนะครับหรือทีกงแชร์นะครับ เอ่อวันที่เก้าเดือนอ้ายจีนนะครับนะ แล้วก็ไหว้อาเนียแซ หมายความว่าวันพระแม่กวนอิมเกิดนะครับนะ ปีหนึ่งมีสามครั้งครับวันที่สิบเก้าเดือนยี่ วันที่สิบเก้าเดือนหก วันที่สิบเก้าเดือนเก้าครับนะอันนี้ไหว้อาเนียแซนะครับเนี่ย เขาก็ไหว้กันมาตลอดแล้วก็มันก็เจริญนะ ผมไปอยู่กับแม่มาก็ไหว้เงี้ยมาทั้งทุกปีทุกปีก็จำมานะก็จำมา ก็ให้ไหว้ด้วยให้จัดจัดจัดของจัดของนะครับนะ แล้วมาเรียนรู้โดยธรรมชาติกันนะเป็นประเพณีทุกปี แล้วเราชอบไม่ชอบครับ พอไหว้เสร็จแล้วก็ได้ ได้กินครับได้กินของอร่อยอร่อยครับนะเนี่ย ประเพณีดีๆอย่างนี้นะครับมันก็ดีนะครับมันก็ดีทำให้ลูกหลานกลมกลืนรักใคร่กันนะครับ ที่สำคัญเขาจัดงานนี่ก็ต้องให้ลูกหลานมานะ มารวมตัวกันหมดแล้วครับจะได้แนะนำให้รู้จักกัน ประเพณีตรุษจีนของจีนเขามีเขามีอะไรนะ มีวัฒนธรรมที่ดีนะ อย่างวันเนี้ยวันวันวันเนี้ย วันไหว้เสร็จวันเย็นๆเขาจะมีแต๊เอีย ก็เลี้ยงลูกหลานมาเต็มบ้านก็เลี้ยงกันเลยครับจัดโต๊ะจีนเลี้ยงกันเลยครับนะ อาหารมีอยู่ที่ไหว้เจ้าเรามากินกัน กินเสร็จก็ ก็มีการแจกเงินแต๊เอีย ทุกคนเลยครับนะลูกหลานที่มานี่นะ อากงก็จะดูครับนะ แล้วก็เปิดบอลในบ้านเลยนะ ใครจะเล่นอะไรก็เชิญเลยครับเล่นเลยนะ อากงก็นั่งดูนะ เล่นไปเลย แล้วก็เป็นการเรียนรู้นิสัยลูกหลานด้วยว่าคนไหนเป็นยังไง นี่นี่สำคัญมากครับนะ ไอ้คนไหนชอบเล่นและคนไหนนิสัยไม่ดี มันจะแสดงออกหมดเลย ตอนเล่นไพ่นี่ครับมันจะโกงกันมันจะอะไรเงี้ย ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่แล้วบางคนยิ้มไม่มีอะไร ไม่เป็นไรเล่นกันเสียจะเล่นกันเสียแล้วพอเล่นเสียหมดแล้วก็ได้เท่านั้นเท่าไหร่ก็หมดไป แต่บางคนมาเล่นหมดแล้วมาขอยืมอีกขอโกงอีกนะ รู้เลยไอ้นี่ไอ้นี่มันติดพนันแล้วมันนิสัยไม่ดี คือไม่รู้จักปล่อยวางไม่รู้จักเลิกนะ เล่นสนุกสนุกครับนี่มันมันเรียนรู้นิสัยลูกหลานนะ แล้วเวลาเขาจะให้ ให้ตอนโตขึ้นมาเขาจะมอบงานให้ทำเนี่ย เขาเอาจากนิสัยเดิมไปเลยครับนะแล้วจริงๆไม่พลาดเลยนะไอ้คนไหนที่มันเผื่อแผ่มีนิสัยดีเมตตาอะไรเขาเขาก็ให้มา บริหารเป็นสืบทอดเป็นทายาท นี่ครับคือประเพณีจีนนะครับนะ ผมว่านะวัฒนธรรมเขาดีมาก แต่เดี๋ยวนี้มันหายหายไปเยอะนะ เพราะว่า รุ่นรุ่นรุ่นที่สองที่สามนี่นะ ถ้ารุ่นแรกมาจากจีนก็โอเค พอรุ่นสองรุ่นสามได้เกิดในไทยแล้วมันเริ่มหมดแล้ว นะรุ่นที่สี่นี่หายไปเลยมั้งเนี่ย นะ ไม่ทำแล้วครับไม่ทำแล้วนะ ผมก็ยังยังยึดถืออยู่นะ ผมนี่ถือว่าเป็นรุ่นนะรุ่น รุ่นสามนะ ปู่ผมเป็นรุ่นหนึ่ง พ่อผมเป็นรุ่นสอง ผมเป็นรุ่นสามครับ ผมก็ยังไหว้ยังไหว้ทำทำตามประเพณีเดิมแต่องค์แต่เอียเหมือนเดิม ก็มีลูกผมเป็นรุ่น รุ่นสาม รุ่นสี่ แล้วก็มีหลานเป็นรุ่นห้า โอ้ห้ารุ่นนี่ถือว่าตระกูลมั่นคงนะ คนจีนถือว่าโง่ต่อนะโง่ต่อหมายความว่า ถ้าเราสามารถ สืบตระกูลได้ถึงห้ารุ่นนี่นะครับนะ หมายถึงว่า เอ้ยเราก็อยู่กลางๆนะอยู่กลางๆแล้ว ปู่พ่อตายไปแล้วครับนะนะ นี่เฉพาะตระกูลผมนะฮะ ก็แค่สามรุ่นครับนะ แต่พี่น้องผมก็แตกกันหมดแล้วนะ ไอ้คนที่รวยมันก็โกงอ่ะมันโกงมารวยใช่ไหม ไอ้คนที่ไม่รวยก็คือคนไม่โกงนะ ก็มันมีปากเสียงครับนะ เออแปลกนะใครมีเงินนี่แหมอุ้ยอำนาจดีเหลือเกินพูดจาใครก็เชื่อ ในตระกูลผมนี่เยอะมากโอ้โหถ้าผมเคยเคยคิดจะจัดรวมญาตินะ เช็ครายชื่อแล้วนะครับโอ้โหร้อยกว่าคน ร้อย ร้อยกว่าคนนะครับนะ เฉพาะ จริงๆนะฮะ ปู่ปู่ผมนี่นะฮะ มีเมียสามคน แล้วก็ เมียหลวง เอ่อเมียหลวงท่านก็เป็นเอ่อตระกูลวาศรีนนท์แล้วครับนะ แล้วก็เมียคนที่สอง ก็เป็นคนเป็นคนเป็นคนไทยเป็นคนไทยนะฮะ มีเมียสองคน เสร็จแล้วก็ เมียหลวงวาศรีนนท์เนี่ย มีลูกลูกน้อยครับมีผู้หญิงคนผู้ชายคน ส่วนคนที่สองเนี่ยมีจะเป็นเป็นลูกสาวหมดเลย ฉะนั้นก็เลยผม เตี่ยผมหรือพ่อผมเนี่ยเป็นลูกโทนครับเลย ลูกโทน ลูกโทนก็แหละคนจีนไม่ได้ครับลูกโทนต้องมีลูกเยอะๆนะ ไม่งั้นตระกูลไม่ใหญ่ พ่อผมก็เลยมีเมียสามคน <laughs> ไปแต่งเมืองจีนสองคนครับแต่งเมืองไทยคนหนึ่งนะครับนะ ก็ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ แม่ใหญ่มีลูกห้าคนนะ แล้วก็แม่เล็กมีลูก แปดคน แล้วก็ แม่ผมคนที่สาม แม่คนที่สองเป็นคนไทยนี่ก็มีลูกคนเดียว ก็ต่อยอดมาตอนนี้ก็เป็นร้อยแล้วนะเป็นร้อย <laughs> เป็นร้อยเป็นร้อยนะครับก็เอามาคุยกันนะครับนะผสมเรื่องส่วนตัวก็เป็นเรื่องของวัฒนธรรมประเพณี ประเพณีของคนเชื้อสายจีนนะครับแล้วก็มาคุยกันนะครับ แล้วมันมีอีกวิธีเยอะอีกที่จะไหว้นะครับมันแล้วแต่ แล้วแต่นะครับแล้วก็จะมี ประเพณีไอ้เชงเม้งนี่แหละนะ แล้วก็จะมีการไปไหว้สุสาน มันก็ติดตามมาเมืองไทยครับมีสุสานเมือง สมัยก่อนนี่นะไอ้เพื่อนผมเนี่ยไอ้อะไร ไอ้จักรินนะฮะ ที่จัดเพลงสากลอยู่คนหนึ่งนะครับนะ มันชวนผมว่าเฮ้ยเราไปทำสุสานกันไหม ไปซื้อที่แถวเมืองชนภูเขาเนี่ย มันบอกเฮ้ยมันมันกำไรดีนะ คนจีนจะได้เยอะไหม ผมก็บอกเฮ้ย มันไม่เหมาะมากมันก็เฉยๆผมไม่เอาด้วยกันนะไปหากินกับคนตายนะไม่เอา ตอนหลังเขาก็ทำกันเยอะนะตอนหลังมาเนี่ยเออมาคิดดู อยู่ๆมาชวนผมเนี่ย เรามาเลยดูว่าอ๋อ ดวงผมไม่เกี่ยวกับวิญญาณเนี่ยเกี่ยวกับวิญญาณนะ เนี่ยแต่นี้เราเอาคนเป็นก็ไม่เอาคนตายนะไม่เอาคนตาย ต้องแยกเขาเรียกว่าฮวงจุ้ยกับสีฮวงจุ้ยนะ นี่แหละครับ ก็มาคุยกันนะครับวันวันจะส่งท้ายปีเก่าตรุษจีนนะครับนะ เดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่าอะไรนะครับมันจะเอาวันไหนกันแน่วันวันที่หนึ่ง มกราก็เป็นวันปีใหม่นะวันปีใหม่ วันที่ยี่สิบเก้าปีนี้ก็วันตรุษจีน ก็เดี๋ยววันที่สิบสี่เมษากับวันสงกรานต์ปีใหม่อีกเอ้า แสดงว่าเรามีปีใหม่สามปีเลยนะนี่นะ ก็สนุกสนานกันดีนะครับนะนะ ครับศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสี่เก้าหกสี่นะครับนะฮะ ผมว่าเดือนน่าจะเดี๋ยวเอาสงกรานต์เมษานะ จะขึ้นไปไหว้นะฮะไหว้ ตำหนักเทพราหูนะฮะ ผมตั้งชื่อให้ใหม่ครับเก๋เลย ไตรพุทธเทวราชนะ ไตรพุทธหมายถึงว่า พระสัมปอฮุก พระพุทธสามองค์ครับนะ พระภัยคุรุสัตว์พระสักยมุนีพระอมิตภะ แล้วก็ พระราหู กับเทพต่างๆ ท้าวจตุโลกบาลนะก็ถือว่า ครบนะฮะก็คุยกัน แล้วใครอยากจะเป็นสมาชิกกันนะเราจะมี เรียกว่ารีสอร์ทฟื้นฟูสุขภาพนะฮะ ก็กำลังเริ่มอยู่แล้วกำลังเริ่มอยู่ ก็มีบ้านสามสิบหกหลังนะฮะ และที่เป็นสมาชิกเราก็จะมีเป็น สโมสรมีที่พักให้นะครับนะ ไปเรียกว่าขึ้นไปฟื้นฟูก็ได้ทุกเดือนนะครับนะ ก็เอากันแค่นี้แหละครับเอามาคุยกัน วันวันตรุษจีนนะนะ
คุณรุจิการ
ครับ
สวัสดีมีความสุขค่ะอาจารย์ แอดมินและแฟนรายการทุกท่าน
ขอบคุณครับ
ใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้ว
ครับ
เศรษฐกิจคึกคักเงินสะพัด ข้าวของแพงหูฉี่
ก็ มันธรรมดา
ก็ต้องจับจ่ายตามประเพณีเพื่อความเป็นสิริมงคลและรักษาประเพณีไว้ ขอจงทุกโชคดีทุกท่านค่ะ
ก็เดี๋ยวนี้มันมันเป็นเป็นประเพณีทั่วไปเลยนะ ประเทศไทยนี่ไม่จะว่าเป็นฤดูไหนก็จัดหมดแหละ ฮะ ซิงเกิลเบลซิงเกิลเบลก็จัดไปแล้วนะ วันคริสต์มาสก็เอาอะไรมีไปทุกฤดูแล้วครับ <laughs> คนไทยอ่ะเออ
มอบส้ม มอบส้มให้กันหนูได้รับจากเจ๊สี่ลูก เราก็มอบให้เจ๊ แต่เป็นการแลกเปลี่ยนกันได้หรือไม่คะ
เอาของเขาแหละแล้วก็อวยพรกลับเข้าไปให้เขาสองลูกอ่ะหมายความว่า ไม่ต้องหมดยังไงกลับไปเหมือนเดิมมันก็คนจะให้เราร่ำรวยก็ให้เราร่ำร่ำรวยเหมือนกัน นะไม่ต้องไปซื้อใหม่ๆยกเว้นเราจะไปไปไหว้ผู้ใหญ่หรือที่อื่นก็ว่ากันต่อไป นะครับนะ เขาเรียกว่าไต่กิกนะส้มนะ สีเหลืองทองนะเออ เออมีแค่เนี้ย
ครับผม
เอาก็แค่นี้ก็แค่นี้นะครับนะ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการนะครับนะอนุโมทนาสาธุนะฮะ พรใดอันประเสริฐจงบังเกิดแก่ เอฟ ซี ทั้งหลาย และท่านที่ติดตามรายการนะครับนะ ขอจงมีความสุขนะครับ ขอพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ พระโพธิสัตว์กุณอิมแปดสิบสี่ปาง พระพรหมสามปางนะครับนะฮะ จงดลบันดาลทุกท่าน และคนในครอบครัวมีอายุมั่นขวัญยืนสุขกายสุขใจ ปลอดโรคปลอดภัยสุขภาพดีมีความสุขครับ คิดทำอะไรก็สำเร็จสมหวังเจริญรุ่งเรืองนะครับ ร่ำรวยโชคดีตลอดปีตลอดไป ถ้าที่ล่วงลับไปแล้วขอให้ไปสู่สุคติภูมิสัมปรายภพแดนสุขาวดี ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสิ่งเจียอยู่อีสิ่งนี้พวกใจนะครับ สาธุสาธุสาธุ